ล่าสุดค่ะ Netflix เกาหลีนะคะ ได้มีการอัปเดตรูปภาพน้องลิซ่าสวยมากค่ะสำหรับการร่วมงานภาพยนตร์นานาชาติปูซานนั่นเองนะคะ เฉลยได้หรือยังคะว่าจะมีงานอะไร หรือว่าสารคดีของน้องลิซ่าจะมีการมาฉายที่ Netflix ปะล่ะรอติดตามได้เลยค่ะ อย่างไรแอดก็ฝากทุกคนไป engage ให้กับน้องลิซ่ากันด้วยนะคะสำหรับรูปภาพนี้จ้าต่อมาค่ะจังหวะนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ โมเมนต์ตอนที่งานปูซานพรมแดงน้องลิซ่าพอเดินพรมแดงเสร็จใช่ไหมคะโชว์ตัวเสร็จต่างๆ ก็มาทักทายผู้ใหญ่ค่ะทุกคนสีหน้าแววตาดูคุณสตาฟผู้หญิงที่ยืนเรียงหน้ากันด้านหลังน้องลิซ่ามองตอนเต้าลิศแวะทักทายผู้ใหญ่นะคะสองท่านนี้สามารถไปติดตามชมคลิปนี้กันได้นะ เดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ให้ค่ะ และล่าสุดค่ะสำหรับการเข้าร่วมงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติปูซานนะคะ อันนี้คุณเกลนมาตินนะคะ ซึ่งเป็น Creative Director แห่ง Maison Margiela ค่ะก็ปลื้มมากๆได้มีการ repost ชุดของเต้าลิศนะจากสื่อค่ะ ไปที่ ไอ จี แล้วคงปลื้มแล้วก็เห็นกระแสล่าสุดใช่ไหมคะ น่ารักมากๆเลยก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนำมาฝากเช่นกัน มาตามกันต่อที่เรื่องราวของล่าสุดน้องลิซ่าคว้าอันดับที่หนึ่ง MIV นะคะสำหรับงาน Emmy Award ขออนุญาตนำคำแปลอันนี้เป็นบทความจาก The Hollywood Reporter นะคะขออนุญาตนำคำแปลมาจากพี่ท่านเดิมค่ะ แปลบทความจาก The Hollywood Reporter อันดับบนความปังบนพรมแดงเอมมี่ลิซ่ามโนบาลและโอพาสคาลซึ่งพี่เขาก็มาแรงมากๆเลยนะคะเขาก็บอกว่าน้องลิซ่าแล้วก็พี่เขาเนี่ยได้ขโมยซีนด้านสไตล์หมายถึงผู้บริหารทีวีและก็ภาพยนตร์จ้างลิซ่ามโนบาลมาทุกโปรเจกต์เถอะแบบแบรนด์หรูๆจะต้องขอบคุณคุณ ผู้หญิงที่รู้จักกันดีในชื่อลิซ่าจากวง BLACKPINK เดบิวต์ในปี สองพันสิบหก ขึ้นอันดับที่ หนึ่ง ใน Red Carpet Power Ranking ของ Emmy สองพันยี่สิบห้า ดึงดูดความสนใจในโซเชียลมีเดียไม่ใช่แค่ตัวเธอเองแต่ยังช่วยให้แบรนด์ Level Couture นะคะที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยเป็นที่รู้จักโดดเด่นขึ้นมาอีกด้วย การที่ลิซ่าเข้ามาสู่วงการแสดงในบทมุกจาก The White Lotus Season สาม ไม่เพียงแต่เพิ่ม Star Power ของเธอ แต่ยังทำให้แบรนด์ต่างๆ อยากแต่งตัวเธอมากขึ้นกว่าเดิมแฟนๆอินสตาแกรมของลิซ่าที่มีผู้ติดตาม หนึ่งร้อยหก ล้านคน คงไม่แปลกใจซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะ หนึ่งร้อยเจ็ด ล้านคนแล้วนะคะ แต่บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้คือการจับคู่คนดังบวกแบรนด์อย่างถูกต้องนั้นสามารถผลักดันแบรนด์ที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง ให้ส่องสว่างจนแซงหน้าหลายแบรนด์แฟชั่นที่เป็น signature พรมแดงไปเลย top สิบ แบรนด์แฟชั่น Level Couture ปังที่สุดลิซ่าใส่ชุดสีชมพูระยิบระยับจาก Level Couture ที่เอมมี่สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างไร ซึ่งก็จะมีการพูดถึงพี่ดีไซเนอร์นะคะ พี่เขาก็คือมีชื่อว่าคุณเลเซียเวอร์ลิงจูรีและว่ามีการไปสัมภาษณ์ดีไซเนอร์ด้วยนะคะ ดีไซเนอร์และก็เจ้าของ Level Couture ใน แอล เอ บอกว่าแนนนิสก็คือพี่แนนนิสสไตลิสต์ประจำตัวของลิซ่าติดต่อมาขอพูดคุยเกี่ยวกับลุคพิเศษสำหรับค่ำคืนนี้ เธออยากได้ชุดที่มีเอฟเฟกต์ ombre อ่อนๆ ได้แรงบันดาลใจจากดอกบัว ซึ่งคุณเวอริงจูรีค่ะบอกกับ The Hollywood Reporter ว่าแน่นอนว่าอยากทำงานร่วมกันมานานแล้ว เพื่อทำชุดพิเศษให้ลิซ่าและก็นี่คือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายพวกเขาปรับชุดจากคอลเลคชัน Velocity of Emotion ปี สองพันยี่สิบสามอ่าก็คือเป็นชุดจากปี สองพันยี่สิบสาม ให้เหมาะกับน้องลิซ่าโดยมีการ fitting สองรอบเพื่อให้พอดีกับตัวลิซ่า โดยคุณเวอริงจูดี้ค่ะกล่าวชื่นชมลิซ่าบอกว่าเธอถ่อมตัวแล้วก็น่ารักมากค่ะ เป็นความสุขสุดๆที่ได้ทำงานกับเธอและก็ทีมงานของเธอ ซึ่ง Level Couture นะคะยังได้ประโยชน์ในเรื่องของ Brand Awareness ไปกว่า ห กจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ เอ็ม ไอ วี นะคะแล้วก็คุณเบอริงจูดี้ก็เล่าว่าเคยมีโมเมนต์ไวรัลมาก่อนแต่ว่าครั้งนี้ต่างออกไปปฏิกิริยาต่อลิซ่าเป็นบวกมากมีความชื่นชมและก็รักจริงๆที่เห็นพลังงานนั้นสะท้อนกลับมาที่แบรนด์ด้วยค่ะอ่าแปลว่าจากสัมภาษณ์นี้นะคะก็ทำให้ได้เห็นว่า feedback ที่เล่ามาก็คือมีการโทรถามคุณดีไซเนอร์ของเลเวอร์กูตูด้วยนะคะเนี่ยอารมณ์แบบว่าได้เห็น feedback ยัง เอ็ม ไอ วี ถึง หกจุดสอง ล้านเลยนะน่ารักมากเลยต่อมาค่ะก็ยังได้ top สิบนาฬิกาและก็เครื่องประดับ Bulgari and Tiffany and Co โชปังอันนี้เป็นหัวข้อของเขานะเขาก็ยังบอกว่าลิซ่ายังเป็นเหตุผลที่ Bulgari เนี่ยได้อันดับที่หนึ่งในหมวดเครื่องประดับด้วยมูลค่า เอ็ม ไอ วี สองจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะเธอเป็นคนเดียวที่สวม Bulgari ในเอมมี่สองพันยี่สิบห้านะคะอันดับที่สองก็คือใส่เครื่องประดับให้หกคนคือจากกราฟนี้ก็คือ Bulgari น้องลิซ่าใส่คนเดียวใช่ไหมคะเพื่อนๆแต่ว่า Tiffany and Co ที่เขาพาดหัวก่อนหน้านี้คือเขานับรวมกันหกคนนี่แหละแอดถึงนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้นะคะบอกว่าอาจจะมีคนสงสัยว่าแล้ว Bulgari เนี่ยน้องลิซ่าใส่คนเดียวหรอโน่นนี่นั่นเพราะว่าอาจจะเป็นการข้อครหาได้นะว่าเขานับรวมหรือเปล่าหลายคนนะคะอ่ะแต่ว่า Bulgari ก็คือทาง The Hollywood Reporter เนี่ยเขามีการสรุปให้เลยว่าน้องลิซ่าใส่คนเดียวเพราะว่าอย่าง Tiffany and Co นี่ก็คือจากการแปลนี่ก็คือบอกว่ามีการใส่ให้หกคนนะคะเป็นรางวัลของหกคนเลยอ๋อโชว์เดี่ยวเป็นไง top สิบนะคะได้อันดับที่หนึ่ง Bulgari คนเดียวปังสุดๆต่อมาค่ะ top ห้าพวกอุปกรณ์เสริมนะคะน้องลิซ่าก็คือใส่รองเท้า Christian Louboutin มาใช่ไหมคะซึ่งน้องลิซ่าค่ะก็มีการใส่รองเท้ารุ่น Missy Straight Pump สี Vintage Rose ของ Christian Louboutin ในเอมมี่สองพันยี่สิบห้าแต่คนอื่นๆก็สวมแบรนด์นี้ด้วยนะคะทำให้ เอ็ม ไอ วี รวมที่ หกแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอ่าแปลว่าอันนี้ก็คือมีการรวมไม่ใช่น้องลิซ่าคนเดียวเนาะแต่ว่าก็จะมีศิลปินหลายๆท่านนะคะที่มีการพูดถึงในนี้ด้วยเนี่ยนะคะสำหรับรองเท้าลูบูแตงนะคะเพื่อนๆตามกราฟเลยจ้าแต่ว่าน้องลิซ่าก็มาเป็นอันดับที่หนึ่งค่ะซึ่งด้านล่างเนี่ยมันก็จะเผยให้เห็นพวกจิมมี่ชูไล่ตามลำดับนั่นเองนะเพื่อนๆต่อมาค่ะ top ห้าผู้หญิงน้องลิซ่าเจนน่าเซเลน่าครองแถวหน้านะคะบอกว่าน้องลิซ่าได้อันดับที่หนึ่งในหมวดผู้หญิงด้วยมูลค่า เอ็ม ไอ วี หกจุดสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐแม้ว่าสังคมโซเชียลจะจับตาลุคเสี่ยงของเจนน่ากับจีวองชี่แต่ว่าสุดท้ายลิซ่าก็คว้าอันดับสูงสุดค่ะเออแม่แม่แฟนคลับก็แซวนะคะถ้าจะใช้รูปน้องลิซ่าทั้งหมดก็เกรงใจอ่ะนะก็เลยมีรูปภาพพี่ๆท่านอื่นด้วยนะคะนี่อย่างอันนี้เป็นผู้หญิง top ห้าใช่ปะน้องลิซ่าก็คือโดยเลเวอร์กูตูนะคะ หกจุดสอง ล้าน เอ็ม ไอ วี โอ้ดีใจกับน้องลิซ่ามากๆเนาะอันนี้ก็คือเป็นคำแปลค่ะทุกคนเพื่อให้ได้รับสารที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าน้องลิซ่าได้อันดับที่หนึ่งจริงๆแล้วก็ยิ่ง Bulgari นี่คือเห็นได้ชัดๆเลยเพราะว่าน้องลิซ่าใส่มาคนเดียวคือเลิศมากแล้วก็เลเวอร์กูตูนะคะจนทาง The Hollywood Reporter นี่บอกว่าอยากจะให้ถึงผู้บริหารแล้วก็ทีวีภาพยนตร์เนาะลิซ่ามโนบาลรับบทเด่นทุกเรื่องเลยแบรนด์หรูจะขอบคุณคุณอย่างแน่นอนประมาณนี้น้องลิซ่าก็คือกวาด เอ็ม ไอ วี เก็บเรียบทุกชุดทั้งเครื่องประดับและก็แบรนด์รองเท้ากันเลยนะคะดังนั้นจะทำให้ได้เห็นว่าเลิศมากปังสุดแล้วก็โอ้โห ซี อี โอ ของเรานะคะพ่อบาร์บินก็แบบว่าปลื้มลูกสาวหนักมากมายินดีแล้วล่าสุดค่ะอ้าวคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็คือเป็นคำแปลนำมาเมาส์นำมาฝากค่ะแม่ๆ